Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปลุยสงครามชิงปราสาทระดับ Nightmare กันต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของวันอาทิตย์นะฮะ <laughs> เป็นคริสนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผ่านมา สี่ วันนะได้ gem Dark Knight กันหรือเปล่านะครับ ก็ผมเองนี่ได้โทปาสนะครับวันแรกนะครับ วันที่ สอง ได้เครื่องประดับนะครับ ปีกติดใบฮะวันนี้อีกวันหนึ่งวันนี้ได้ ต้านอัมพาตฮะ <laughs> สุดยอดมากเลยนะครับ โอเค สำหรับในคลิปนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองทีมเหมือนเดิมนะครับ เราจะ test ทั้งทีมสะท้อนแล้วก็ทีม damage นะครับ แล้วก็ใครสนใจทีมไหนก็สามารถกด skip เข้าไปดูได้นะครับ โดยที่ผมจะเขียนเวลาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถเลือกชมได้เลยนะฮะโอเค วันนี้ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ก็แต่ผมไปแอบรู้มาแล้วแหละว่าคริสเนี่ย มี death อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งทีมเราต้องใส่ death นะครับ เอ้ยใส่กัน death นะครับ ไม่ว่าจะเป็น potential หรืออาจจะใส่เป็น gem ตั้งสถานะกับแหวนตั้งสถานะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีมสะท้อนผมเป็นใส่ของคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ ก็คือฮายองเป็นตัว heal นะครับ ก็คือเน้นของ damage แรงๆนะครับ เน้นเลือดเยอะๆนะครับ เพิ่มพลังโจมตี อันนี้คือเอามาเพิ่ม heal นะครับ จะได้ heal แรงๆนะ ลด cooldown สำคัญมากนะครับอ่ะ สำหรับฮายองผมใส่เป็น limit break ต้าน death นะครับ เพราะว่าเดโลนกันใบนะครับ แล้วก็คริสต้าน death นะครับ แล้วก็สไปต้านน้ำแข็งนะครับ อันนี้ผมปรับไปเลย ก็ใช้ยาวๆไปนะครับสำหรับฮายองนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับฮายอง ทาร่านะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใส่เรื่อง Getaway กับต้านสถานะ ในส่วนของทารานะครับ ผมใส่เป็นแหวนนะครับ ต้าน death นะครับ กับ gem ต้านสถานะนะครับ ผมไม่ได้อัพเป็น potential นะ เพราะว่ามันก็เปลืองนั่นแหละนะ อ่าก็สามารถเลือกได้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นตัวหลักอยู่แล้วทารานะ เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อืม โอเค นาจ้า เน้นเลือดนะครับ เน้นเลือดเยอะๆนะครับ มีเพิ่มป้องกันนิดนึงนะครับ เกราะผม drop จากเกราะบอสมิเนเวนะครับ เหลือเป็นเกราะปฏิวัติธรรมดานะครับ เพื่อที่จะให้มันบางลงมาหน่อยนะ แล้วก็ไอ้ critical นี้ไม่เกี่ยวนะครับ ใส่มาเพื่อเอาเลือดเฉยๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับนาจาผมใส่เป็น potential ต้าน death นะครับ พอดีมันมีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะ ไปที่อีวานครับ อีวานนี่คือเอามาจาก พี วี พี เลย แต่ว่าผมถอดเกราะออกนะฮะ ผมจะลองดูว่าถ้าเกิดผมไม่ใส่เกราะเนี่ยผมจะยืนได้ไหมนะอีวานนะครับ ผมถอดเกราะออกเลยนะฮะ ของเป็นของ พี วี พี นะครับ ยกเว้นเปลี่ยนใส่ gem ต้านสถานะมากับแหวนต้าน death มานะครับ เพื่อใช้ในลงสงครามเฉยๆนะครับ อ่ะ โอเคนะ เจฟนะครับ ก็เหมือนนาจาเหตุผลเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะฮะมี อ่า limit break ต้าน death มานะครับสำหรับตัวอ่าเจฟนะครับ เพราะว่าผมเคยเอาไปใช้ใน arena มาก่อนชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะฮะอะไรประมาณนี้นะ โอเค ไปลุยกันดีกว่านะครับ passive ผมต้องปรับหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นทีม heal นะครับ ก็จะเอาพลังโจมตีเวทนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้แหละ โอเค อ่ะวินดี้นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ เพื่อเอา heal นะฮะโอเค เลือกเพื่อนนะครับ อย่าลืมเอาอีวานไปด้วยนะครับอันนี้มาสาหาระนี่หว่า โอเคเอาอีวานไปด้วยนะ เพราะว่าในช่วง late game เนี่ยมันจะได้ช่วยสะท้อนได้นะครับ โอเค เริ่มมานี้เรา ไม่ทำอะไรเลยดีกว่านะครับผมจะรอให้ลุกมันยกโล่ดูซิมันจะยกโล่เร็วหรือเปล่านะคือบางครั้งมันก็ยกโล่เร็วบางครั้งมันก็ยกโล่ช้านะอันเนี้ยมันก็เห็นไหมมันก็ไม่ยกโล่นะ อ่าไม่มีใครติดเดทนะครับเดทเรา เราต้านเยอะพอนะฮะก็ไม่มีใครติดนะครับโอเค อ่ายกโล่แล้วนะครับเอาทลาลบนะฮะ
จงเป็นพลังให้ฉัน ตัดผ่านสายลมชำระล้าง
คือบางครั้งอ่ะมันไม่ยกโล่สักทีเว้ยผมเคยเป็นเว้ยผมมาลงแล้วผมก็รออย่างเงี้ยมันก็ไม่ยกโล่สักที อืมนั่นแหละนะ
ระเบิดไปซะ
แล้วก็ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเราใช้ skill พวกตัวสะท้อนนี่แหละนะสามเป้า ให้มันโดนโอ้ยเจ็บๆนะฮะยกโล่สักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเราไม่มีกรอบมิดและลืมไปนะฮะเราก็จะบอบบางหน่อยนะ <laughs> ปึ๊บนะครับ โอเคยังไหวอยู่
เปลวไฟเอ๋ย
ใช้สามเป้านี้ไปนะครับเพื่อให้อ่าคริสมันโต้มานะครับถ้ามันโต้นะ โอเคมันไม่โต้ก็ไม่เป็นไรนะ อ่า ผมเน้นไปที่ skill ของเจฟกับอีวานแล้วกันเพราะว่ามันบางกว่านะมันจะได้สะท้อนแรงๆนะ เออโอ้ยเจ็บเจ็บนะครับเอาเลือดเด้งนะโอเค มาแล้ว skill เวกอุ้ยเจ็บตายปะเนี่ย อืม ไหวอยู่ฮิวขึ้นมานะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง
ขึ้นมาสี่หมื่นห้าแล้วสี่หมื่นเจ็ดแล้วนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> เราเน้นเกมเร็วนะจริงๆเราเอาแค่แสนเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะแต้มนะไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่า ถ้าใคร จะเอากวาดล้างเนี่ยมันต้องทำหนึ่งล้านนะครับ อุ้ยเจ็บมากนะครับ cooldown ติด heal หมดเออ cooldown heal ติด cooldown heal ติด cooldown หมดเออ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ แปลงร่างเล่นนะครับรีเลือดรีเลือดรีเลือดทลา แพ้ โห cooldown หมุนไม่ทันเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครเราบางมากวันนี้
มาแล้ว
วันนี้เราเล่นเกมเร็วนะ
จงสัมผัสความมืดซะ
ผมจะอยู่ถึงสามนาทีป่าวะท่านผู้ชมเอ้ยจะอยู่ถึงสิบนาทีป่ะเนี่ยไม่น่าถึงวะ <laughs> โอเคฮีนฮีนขึ้นมา
การปลอบประโลมแห่งแสง
อืม
เพื่อทุกคน
วันนี้เราบางหรือมันแรงวะเนี่ยรู้สึกมันแรงนะเฮ้ยได้อยู่ จริงถ้าเกิดใส่ลด cooldown ให้อีวานจะสบายกว่านี้นะ แต่ <laughs> ไม่เป็นไร อ่าลุกยกโล่มาลบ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 นะครับ
ถึงตาฉันแล้วเหรอ
โอเค
โอเค คราวนี้จบแน่
ตอนนี้มีโล่อีวานแล้วโอเค โอ้ยเจ็บเจ็บ
เปลวไฟเอ๋ย
ปุ๊บนะครับถ้าเกิดทุกตัวใส่แหวนฮิวมาก็จะสบายนะถ้าเกิดใครมีแหวนอ่าใช้ skill แล้วฮิวอ่ะนะครับแค่ขั้นหนึ่งก็ได้อาจจะใส่อะไรมาแล้ว ใส่แหวนฮิวมาอะไรเงี้ยเออมันก็จะช่วยให้เราแบบว่าฟื้นเลือดขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะครับ อ่า นะฮะ
ไม่ต่อต้านจะดีกว่า
โอเคแปดหมื่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมสามนาทีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก โต้มานะครับออก skill ไปให้มันโต้มาเรื่อยๆนะฮะ
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
อ่า ความลำบากจะอยู่ในช่วงแรกนะครับ ตอนช่วงโดน skill wave สองตัวแหละมันจะแรงมาก แต่พอเล่นไปสักพักแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ติด cooldown กันหมดนะ มันก็จะไม่ค่อยแรงอะไรมากมายนะครับ จะมีตีธรรมดานี่แหละที่แรงหน่อย
การปลอบประโลมแห่งแสง
นะฮะ
เพื่อทุกคน
แต่ก็ได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่
ต่อหน้าดาบของฉัน
แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็ใช้พลังลดพลังโจมตีได้นะเนี่ย
ตายไปซะ
skill บนของฮายองนะครับ ลดพลังโจมตีได้ก็จะช่วยให้ยืนง่ายขึ้นนะ
ดังกว่านี้อีก
อืม
ปีกแห่งความ
อันนี้คือผมพยายามปล่อยให้โดนแรงที่สุดเท่าจะทำได้ก็เลยแบบว่า
เปลวไฟเอ๋ย
เจ็บอยู่แต่อีวานเนี่ยถึกเกิน
จงสัมผัสความมืดซะ
คืออีวานนี่แบบว่า
ฉันไม่มีทาง
ไม่ได้ใส่เกราะอะไรเลยอ่ะ มาตัวเปล่าเนี่ยอย่างอึดเลย <laughs> บ้าไปแล้ว เออ ฮิวก็ฮิวเรื่อยๆก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราฮิวเลยนะครับ ครึ่งหลอดละอันตรายนะฮะ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
ตอนนี้ได้มาหนึ่งแสนนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะ ต่อไปมันก็จะแบบขึ้นช้าละ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะไปพุ่ง แต้มจะไปพุ่งตอนท้ายเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ อ่า เหลือนาทีสองนาทีสุดท้ายนะ เหลือประมาณแบบ ไม่กี่ turn นะ โอเค ลบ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  เฮ้ย ใจเย็นดิ
ถึงตาฉันแล้วเหรอ โอเค คราวนี้จบแน่
โอเค โอเค โอเค
ฉันจะจบทุกสิ่ง
เอา skill ไปเรื่อยๆฮะ
ด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
เอาให้เขาโต้มาเรื่อยๆก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีปล่อย turn ไหลก็ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ไม่แย่นะครับ ฮิวทันปะวะ ทันอยู่ทันอยู่
การปลอบประโลมแห่งแสง
ตอนนี้แสนสองถือว่าโอเคแล้ว จริงๆได้แสนหนึ่งก็โอเคแล้วนะ ถ้าเราเล่นกันทั้งกิลด์นะครับ แสนกว่าก็พอแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครที่คนน้อยเนี่ย อาจจะต้องได้แต้มเยอะกว่านี้นะครับ หรือว่าลงหลายๆรอบก็ได้นะ แสนกว่านี่ลงสี่รอบนี่ก็แบบห้าหกแสนแล้วนะ ทำไปเล่นไปนะครับ
จงสัมผัสความมืดซะ
คือตราบใดที่มันยังไม่ถึง
เปลวไฟเอ๋ย
หนึ่งล้านห้าน่ะ ผมก็ไม่อยากจะแบบเร่งเต็มที่มากนะ เพราะว่ายังไงมันก็กวาดล้างไม่ได้อะ เราไม่ต้องเหนื่อยก็ได้เพราะว่ายังไงอาทิตย์หน้าเราก็ต้องมาลงใหม่นะ
ฉันไม่มีทาง
เออ ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องมาย้ายของใหม่ย้ายของใหม่เรื่อยๆนะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันอะ ถ้าเกิดต้องทำทุกอาทิตย์นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอาแต้มเยอะมากก็ได้
การปลอบประโลมแห่งแสง
แต่ว่าต้องเน้นให้เพื่อนๆช่วยๆช่วยๆกันนะ
เพื่อทุกคน
อืม รวมพลัง โอ้ยเจ็บเจ็บ
ฮาร์
นะเหลือสามนาทีแล้วนะครับ
ปีกแห่งความ
Cooldown หมุนช้ามากเลยนะ จะตายก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวผมกดเรียกเพื่อนไว้รอเลยละกัน เผื่อมีใครตายก็ให้มันเรียกเพื่อนมานะ จะได้มีตัวช่วยสะท้อนเพิ่มอีกนะครับ อ่า ลุกยกโล่นะครับ อย่าลืมนะฮะ พาราอัตโนมัติ
โอเค คราวนี้จบแน่ ฮาร์ด
<laughs> ฮิวฮิวนะครับ อืม เกือบตายแล้ว
การปลอบประโลมแห่งแสง
โอ้จะได้สองแสนแล้วอ่ะ วันนี้ได้เยอะมากเลย เห็นไหม เพราะการถอดเกราะออกนะฮะ <laughs> ช่วยได้เยอะเลยอ่ะ เออ
ต่อหน้าดาบของฉัน
แล้วศัตรูมันเป็นสามเป้าสอง skill ด้วยไง มันก็เลยแบบนะ เห็นผลเยอะอยู่นะครับ
ฉันจะจบทุกสิ่ง
ถอดเกราะออกนะ ช่วยได้เยอะเลย
ด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
<laughs> ถ้าเราจะทำ damage ใส่คริส เราต้องฆ่าสองตัวหน้าให้ตายก่อนนะครับ ท่านผู้ชมถึงจะทำได้นะ โอ้ สองแสนแล้ว
ไม่ต่อต้านจะดีกว่า
วันนี้ได้เยอะฮะ ปกติได้แค่แสนกว่านะ สำหรับผมนะ
จงสัมผัสความมืดซะ
อืม นะฮะ โอ้ ตายไปเรียบร้อยนะครับ นาจา เหลืออีกสองทีกว่าจะยืนอยู่ไหวหรือเปล่านะฮะ
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก ปีกแห่งความมืด เป้าหมายของฉัน
อืม
ยัง
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งศพนะครับ
ไม่สำเร็จ
อ้อ แล้วก็คริสมีลดเกรดเอาเวด้วยนะ ผมลืมบอกไปนะครับ นอกจากมีติดเลสสองภาคแล้วมีลดเกรดเอาเวด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ อืมเรื่องนี้นะครับ
ฉันจะจบทุกสิ่ง
ยืนไม่ถึงสองนาทีแต่ไม่เป็นไรแต้มพุ่งไปเยอะมากเห็นไหมฮะท่านผู้ชม
ด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
เออ ตีมาเจ็บเจ็บ ตีมาอีกทีนึง นั่นแหละ เอ้ยโอ้ย
เป้าหมายของฉัน
อื้อหือ
ยัง
ดันโดนชาร์เจอร์ตี
การปลอบประโลมแห่งแสง
เออแต่ไม่เป็นไรนี่หว่า ก็ได้แต้มเหมือนกัน เพราะว่าเราใช้ อ่า ทาราลบไปนะครับ จะช่วยแต้มพุ่งเยอะมาก เพราะว่าชาร์เจอร์กับลูกออก skill มาก็เจ็บอยู่ดีนะฮะ อ่า
ถึงตาฉันแล้วเหรอ
ยิง damage นิดนึงก็ได้อะ นิดนึงก็เอานะครับ
โอเคคราวนี้จบแน่
ได้เกือบสามแสนน่ะ เก้าสิบห้า พอละมั้ง ปล่อยให้มันฆ่าเราเลยแล้วกันนะ เออ วอนทีมงานช่วยเอา skill ของคริสออกได้ไหม <laughs> ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย บนขวาเนี่ย เออ เนี่ย โล่งๆเนี่ยตรงนี้เนาะ ได้อยู่อะท่านผู้ชม หรือไม่ก็ขยับมาตรงนี้ก็ได้ หลังเลข turn นะ เนี่ย ด้าน ด้านข้างเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นเมาส์ผมไหมนะครับ แถวๆนี้ก็ได้นะ ให้มันกระดึบออกมาหน่อยนะ <laughs> หรือไม่ก็ย่อให้มันเล็กลงก็ได้นะ
ฮาร์ด
หรือมันเป็นเพราะ resolution ของหน้าจอผมมันไม่ใหญ่พอวะ ไม่น่าใช่นะ
จงสัมผัสความมืดซะ
อ๋อ ตายนะฮะ สองแสนแปดน่ะ น่าจะได้บวกแต้มจากโบนัส skill เยอะอยู่นะครับอ่า
อย่าง ช่างอันตราย
ฉันจะช่วยเธอเอง
เคลียร์นะครับว้าว สองแสนแปดบวกแปดหมื่นสี่
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
นะครับเป็น สามหมื่น เอ้ย สามแสนหก เลยนะฮะท่านผู้ชม สามแสนหก เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวจำไว้นะครับ สามแสนหก ทีนี้เราไปลองทีม damage บ้างนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะ รอบนี้เราทำทีมสะท้อนมา สามแสนหก เลยเนี่ย ทีม damage เราจะสู้ได้ไหมเนี่ยนะครับ อืม แต่ทีม damage เราก็คงไม่เอาเป็น damage สุดโต่งนะ ผมยังขอใส่อีวานอยู่แล้วกันนะ เพราะว่าขนาดทีมสะท้อนยังโดนบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ ถ้าเอาเป็น damage pure เลยใส่ไอรีนมาเนี่ย ผมคิดว่าคงจะไม่ไม่รอดนะฮะ ผมไปเอาฮายองออกทำไมอะ ลืมลืมนะท่านผู้ชมลืม อีกตัวหนึ่งเป็น เรเชล โอเคเรเชลนะครับ แน่นอนว่า อ่ะ ทีมนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องต้าน death ทุกตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ต้าน death ให้กับทรูธนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ตัวทรูธเนี่ยไม่มีต้าน death เลย เพราะฉะนั้น ต้องพยายาม save skill ล้างสถานะไว้สัก skill หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกโล่อีวานหรือว่าฮายองก็ตามนะครับ ต้องเก็บไว้สักหนึ่งอันเพื่อที่จะ ล้างสถานะให้ทรูธนะครับ อย่าให้มันโดนซ้ำสองที เพราะคริสตีธรรมดาเนี่ยมันไม่ติดคริส อ่าไม่ติด death อยู่แล้ว แต่อย่าให้มันโดน skill ซ้ำนะครับ ทรูธผมใส่เป็นหนึ่ง critical หนึ่งจุดอ่อนนะครับ critical มันอยู่ที่ สี่สิบสองบวก passive สามสิบนะครับ จะเป็น เจ็ดสิบสอง แล้วก็เดี๋ยวบวก buff กิลอีกสักสิบนะครับ เป็น แปดสิบสอง แล้วกันนะ แล้วก็จุดอ่อนอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ อ่า นิดนึงนะ ใส่ไปสองบล็อกนะครับ แล้วก็ gem ผมยก gem พี วี อี มาเลยของเซตสายโจมตีนะครับ ยกมาใส่ทั้งเซตเลยนะฮะ เพิ่ม critical จุดอ่อน damage นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีลด cooldown นะครับ แหวนผมเอาแหวนใหม่มาลองเล่นนะครับ เป็นแหวนแห่งความรักนั่นเองนะฮะ เพิ่มอัตราจุดอ่อน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฝังด้วย heal นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจริงๆคือไม่รู้จะใส่อะไรดีนะ จริงๆใส่พลังโจมตีอาจจะดีก็ได้นะ แต่ว่าผมขอเอาไปลองแหวน heal แล้วกันนะครับ ขอ test ก่อนแล้วกันนะริบบิ้นเบย์ผมเพิ่ม crit กับเพิ่มจุดอ่อนเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนตีธาตุดินนี้มันเป็นของเก่าอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ถอดออกนะครับ เป็นตีจะได้ตีลุกแรงขึ้นนะ อ่ะ จิตวิญญาณใส่สายโจมตีลด cooldown มานะครับ โอเค ทาร่าเหมือนเดิมนะครับ ตั้งสถานะแหวนกัน death นะครับ ฮายองนะครับ ฮายองมี poten กัน death นะครับ อ่า เหมือนเดิมเลยนะฮะ อีวานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีตั้งสถานะกับแหวนกัน death ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายเป็นเรเชล ราเชลกับเรเชลเนี่ย <laughs> ผมก็เรียกสลับไปสลับมานะ ราเชล เรเชลเนี่ย เป็นแหวนกัน death กับ gem ตั้งสถานะนะครับ ที่เหลือก็ปกติของราเชลของเขานะครับ อ่ะ passive ปรับนิดนึงนะครับ เป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ เพิ่มอัตรา critical นะครับ ผมจะปรับขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อให้มันติด critical ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จุดอ่อนตามมาว่าอีกทีหนึ่งนะ ยืมเพื่อนนะครับ ยืมเป็นอีวานเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันจะช่วยตอนท้ายเกมเนี่ยได้แต้มเยอะมาก จะเห็นว่าตอนท้ายเกมเนี่ยแต้มขึ้นมาหลายหมื่นเลยนะครับ เพราะว่าการยืมอีวานมาแค่โดนโดนตีแค่ครั้งเดียวนี่แหละนะ อืม โอเค ไปลุยกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง leader มากนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นอีวานนี่แหละนะ เป็น leader นะครับ อืม แล้วก็ อ่า
เอาไปเลย
อย่าเพิ่งใช้ นกเด็ดขาดนะครับ รอให้ลุกมันยกโล่ก่อนแล้วค่อยปานกนะ เพราะว่ามันลบได้นะครับ
จงเป็นพลังให้ฉัน
พอลุกยกโล่ปุ๊บเราใช้ทาราลบ
ผ่าสายลมชำระล้างศัตรู
พอลบเสร็จปุ๊บก็ใช้นกไฟของเรเชลเพื่อลดเกราะนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆอย่างนี้ ไม่งั้นเราจะเสีย skill ฟรีนะ โอ้ยกระตุกนะ ไม่เป็นไร เท่าที่ได้นะครับ อืม
ฉันจะเผา
อ่าปานกไปนะฮะ โอเค พร้อมทำ damage แล้วเดี๋ยวจะทำ damage เลยนะครับ
ตลกนะ
แล้วคอยดูเลือดด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีฮิวแค่ครั้งเดียว แล้วก็ตัวไม่ได้ถึกมากนะครับ
งั้นก็
อืม ค่อนข้างกระตุกนะ รอบนี้นะครับ ไม่เป็นไร โอโดนละ ฮิวเลยแล้วกันนะ น่าจะไม่ไหวนะครับ โอ้โห เกือบตายหมดทีม <laughs> แรงมาก
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
โอเค
จงสัมผัสความมืดซะ
ผมขอยกโล่ไว้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวชานเซลเลอร์ก็จะ awake ตามมานะครับ โอ้ ผมกด skill ไม่ทันสินะ ไม่เป็นไร บางทีมันเร็วนะครับ turn แบบนี้พอเราไม่ได้ติ๊ก
หยุดอยู่
auto ไว้อะพอเรากดคลิก skill บางทีมันมันทำงานไม่ทันนะครับ มันจะถูกข้าม turn ไปเลยนะ
ต่อหน้าดาบของฉัน
โอเค
ตายไปซะ
พูดออก skill ต่อฮะ อืม ขึ้นไปอีกห้าพันเจ็ดนะครับ ชานเซลเลอร์ฟาดมา หิวไม่ทันฮะ แต่ไม่ตายหรอกมั้ง โอ้โห
ความถูกต้อง
ได้อยู่นะครับ ไหวอยู่ ซับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยฮิวนะ โอ้ ติดบล็อกเว้ย อืม โอ้ ฮิวสองหมื่น ทูตเราไม่ต้องห่วงเรื่องเลือดแล้ว
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
โอเค
สู้ด้วยแล้วสนุกชะมัด
อ่า ต้องค่อยๆดูด้วยนะครับ อย่าออก skill เพลินนะ เพราะว่าเราต้องระวังด้วยว่าลุกยกโล่เราต้องลบนะครับ เลือดใกล้ตายเราต้องฮิวนะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนี่ยยกโล่แล้วนะครับ ลบ ลบใส่กระนกต่อนะครับ มาต่อเนื่องกันนะครับ
จงเป็นพลังให้ฉัน
เป็น combo นะฮะ
ผ่าสายลมชำระล้างศัตรู
<laughs> อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้เราเสียแต้มไปเยอะมากนะฮะ ต้องบอกว่าเราทำแต้มได้น้อยลงเยอะมาก อืม อย่างรับได้อยู่นะครับ โลอีวาเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆ รับได้ skill หนึ่งเลยนะ ต่อไปก็สับต่อนะครับ ผมจะเน้นที่ skill บนของทรูแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแรงกว่านะ ค่อยๆเจาะไปทีละตัวนะครับ โอเค อ่า ไม่ติดบล็อกด้วยแหลมเลย ขึ้นมา สองหมื่นสี่พัน นะฮะ ได้อยู่นะครับ
จงสัมผัสความมืดซะ
ยังไหวอยู่ โอเค จุล่านะครับ สาดเข้าไป เออ อ๋อมันมีรถอันนี้ด้วยว่า รถเกตเอาไว้นะทำให้ราเชลเกตหมดนะครับก็ไม่เป็นไรทำให้ damage เราหายไปนิดนึงนะ
แสงสว่าง
แต่เราสามารถใช้ skill ล่าเรเชลนะครับลด cooldown ให้กับทูได้นะคือมันลดทั้งทีมนั่นแหละ จังหวะรอ skill ก็ใช้ skill นั้นเลยนะฮะโอ้โหโต้อะไรกันนะหนาใจเย็นโอเค
ง่ายเซ่
โอ้สวยสวย
งั้นก็เตรียมตัว
อืม ติด cooldown หมดฮะ ออกมาละพอดี แต่อีวานเริ่มบาดเจ็บแล้วแต่ยังไหวอยู่อีวานเขาแข็งแกร่งนะฮะ
เอาไปเลย
เราจะปล่อยอีวานให้เลือดน้อยๆนะครับยืนล้อเป้าแต่จริงครึ่งหลอดของอีวานเนี่ยมันเท่ากับเต็มหลอดของไอ้พวกนี้นะ <laughs> เออเอาฮิวหน่อยแล้วกันนะครับโอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เนี่ยครึ่งหลอดของอีวานเนี่ยมันเท่ากับเต็มหลอดของไอ้สามตัวหน้าเลยนะ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
<laughs> เออ เออโอ้ยเจ็บนะครับเอายกโล่หน่อยนะครับ เท่าที่ดูแล้วรู้สึกว่า skill คริสจะมาไม่ค่อยถึงตัวหลังเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อย
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก
รู้ผมคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะฮะ คงไม่โดนเดซซ้ำหรอกนะ
เอาไว้
ยกโล่นะครับลบนะครับเหมือนเดิมลบแล้วก็ปานกนะ
จงเป็นพลังให้ฉันตัดขาดสายลมชำระล้างศัตรู
อ่า ตามเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะสามแสนหกใช่ไหมโอเค จะไหวหรือเปล่าเนาะ
ต่อหน้าดาบของ
ไหวอย่าลุกจะตายแล้วนะ
จงตายไปซะ
ไม่รู้ว่าเราจะตีคริสเขาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าการตีตัวแถวหลังจะเป็นยังไงนะ ปานกก่อนนะครับ
ฉันจะเผา
โอเค เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนี่หว่าท่านผู้ชมไม่
จงสัมผัสความมืดซะ
ลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง จริงๆต้องเปลี่ยนเป็นเคลนะมันจะแรงกว่านี้นะครับ อันนี้คือไม่มีผลกระทู้เลยนะสัตว์เลี้ยงเนี่ย มีผลแค่ลด cooldown อย่างเดียวนะ ไม่เป็นไร ก็น่าจะเป็นที่น่าพอใจได้อยู่นะ damage นะครับคงไม่น่าเกลียดอะไร เอ้ย
เป้าหมายของฉัน
อีวานตายไอ้บ้าสวยแล้ว
ไม่
การปลอบ
สวยแล้ว
สำเร็จ
ประโลมแห่งแสง
ลืม โมแต่แบบไหมเมื่อกี้นี่แบบผมปิดหน้าด้วยไง
คน
<laughs> สวยแล้วเสียฮิวด้วยนะเมื่อกี้โอ้โห fail สองต่อนะฮะ แต่อีวานตัวยืมมันจะไม่อึดนะครับโอ้โหติดเดสตายไหมเนี่ย แย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสติก่อน ต้องลดโจมตีละ ขอยกโล่ก่อนแล้วกันนะ โอ้จะตายแล้ว
ฉันไม่มีทาง
แก้แก้ยกโล่ก่อน
หยุดอยู่แค่นี้หรอก
ต้องลดพลังโจมตีแล้วไม่ไหวเดี๋ยวอีวานตัวนี้ตายนะ อีวานตัวนี้ บอบบางนะครับเอ้ยแต่ลูกเขาจะตายละ อีกนิดนึง
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
ตั้งหลักก่อนนะครับตั้งหลักก่อน fail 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 <laughs> ลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงบ้าจริงๆเลย อะไรวะ
การปลอบประโลมแห่งแสง
ฮิวก่อนโอ้เหนื่อย
เพื่อทุกคน
ปึงโอเค หืม อีวานโดนรัวๆนะครับเลือดน้อยนะ
ง่ายเซ่
ตัวยืมนะตัวยืมมันจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันเหมือนกับมันไม่มีของมาให้นะ มันมาแต่ตัวเปล่าๆนะ <laughs> อ่ะลุกลุกไม่อยู่แล้วตอนนี้ ไม่ต้องสนใจทาราแล้วนะ
จงดูซะ
ไม่ต้องห่วงเรื่อง skill ทารากับเรื่อง debuff แล้วนะครับ debuff เดี๋ยวเราดูดูตัวเลขตรง turn ตรงนี้เอาเลยได้ มาเดี๋ยว skill ตีก่อนเดี๋ยวค่อย heal
ไปเลย วันนี้ก็ชนะ
อืม ไหวเปล่าวะ อ่ะฮิวแล้วกันนะ โหเสียเวลาฮิวหนักเลยพออีวานตายนะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
จะได้ลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะ ว่าแย่จัง
เป้าหมายของฉัน
ตายไปเลย
ยัง
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่สำเร็จ
ช่างมันแล้วกันนะหมดสะท้อนแล้วนะครับตอนนี้ เป็น damage เฮ้ยโอ้โหมันไปล็อกตัวหลังไงมันไม่โดน แย่แล้วไม่โดนซันเซเลอร์นะ
ฉันจะเผา
ทำไงดีท่านผู้ชม
อย่างที่ขวางฉัน
หรือว่าผมจะได้แค่นี้เหลือสองนาที ทำไมมันไปล็อกคริสวะ
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
What What the fuck เกิดอะไรขึ้น
จงเป็นพลังให้ฉัน ตัดผ่าสายลมชำระล้างศัตรู
บ้าจริง
ต่อหน้าดาบของฉัน จงตายไปซะ
เฮ้ยใจเย็นดิ บ้านะ หรือว่าจะได้แค่นี้ฮะท่านผู้ชมเฟลหรอวะเนี่ยแย่แล้ว เสียดาย
วันนี้ก็ชนะอีกแง่
เหลือเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงถ้าเกิดจับคริสอีกครั้งหนึ่งนี่คือจบเลยนะจริงๆไม่อย่างนั้นก็ต้องรอให้รถเกราะเนี่ยหายไปนะ
ง่ายเซ่
ต้องแปด turn นะเนี่ยไปสับคริสอีกแล้ว
งั้นก็
เฮ้ย
เตรียมตัวให้ดีล่ะ
ไงงั้นล่ะ บอกปล่อย turn ไหลก่อนแล้วกันนะ เจ็ด turn เนี่ยไม่ทันแน่เลย ไม่ทันแล้วแหละนะครับตอนนี้ เพราะมันโดนลดเกราะเหรอพลังป้องกันลดลงนะครับเลยอาจจะแบบเยอะกว่าคริสอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะ อีกห้า turn นะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง
ถือว่าเป็นการทดสอบแล้วกันนะ
เพื่อทุกคน
<laughs> บ้าจริง
เอาไปเลย
ลดพลังโจมตีหน่อย
เอาไปเลย
พอโจมตียังลดอยู่นี่ว่าไม่เป็นไร
มีช่องโหว่
skill บน skill ล่างครูนะครับเป็น skill สามเป้าได้ซัดไป อุ้ยรัวมาก
เอาไปเลย วันนี้ก็ชนะอีกแง่
โอเค อ๋อหรือว่าเพราะว่ามันต้องใช้ skill ล่างหวังฆ่าโอเคสวย มาได้แล้วเพราะว่า skill ล่างมันผมติดติดบล็อกบ่อยไงมันก็เลยไม่ค่อยเข้านะครับ <laughs> เช็ค damage
งั้นก็
เออเก้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวลดเกราะใหม่ก่อน เมื่อกี้ลดเกราะหมดนะ
ฉันจะเผา
เอามาใหม่มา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 ได้ฟันสักทีนึงอ่ะสามสิบวินะฮะ โอเค
ที่ขวางฉัน
สรุปว่าชาร์เซเลอร์เราต้องใช้ skill ล่างในการฆ่านะครับอืม ต้องหวังผล skill ล่างนะ
ระบำแห่งเปลว
อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ไอ้บ้าเอ้ย
อย่าพังง่าย
ไหนดูซิ damage ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ไม่ติดจุดอ่อน ไม่เป็นไร ได้มาสองพันเก้า อีก <laughs> ทีนึง อีกทีนึง เอ้ยโอเค
เอาไปเลย วันนี้ก็ชนะอีก
อืม ได้มาเท่านี้แหละ
ฉันจะช่วยเธอเอง
<laughs> เฮ้ย
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
บ้านะ ได้เยอะกว่าเดิมป่ะวะ ตอนแรกมันเท่าไหร่นะ ได้สามหมื่นได้สามแสนหกใช่ไหมท่านผู้ชม สามแสนหกอันนี้มันเท่าไหร่วะ อันนี้มัน ยี่สิบหก สองร้อยหกสิบบวกเจ็ดสิบแปดนะครับ สามแสนสามนะ ได้สูสีได้พอๆกันเลย แต่ว่าผมสัตว์เลี้ยงผิดนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าผมประมาณว่ามันน่าจะได้พอๆกันแหละ น่าจะได้เท่าๆกันนะครับ ระหว่างทีม damage กับทีมถึกนะ ใครชอบทีมไหนนะครับ ก็ลองบิวดูนะครับ แต่ว่าผมปรับผิดนะ อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นต้องเป็นเคลนะ ทีมอ่า damage นะครับ ต้องเป็นเคลนะ อย่างนี้นะฮะ โอเค อ่ะ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ว่าใครชอบทีมไหนนะครับ ทีมถึกสะท้อนหรือว่าจะเป็นทีม damage ทรูทนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาทีมไหนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็คงฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ